โอเคนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับกระสือแมนนะครับ ผมมีหัวเดียวนะครับ ผมมีแค่หัวนะครับ ตัวไม่มี ก็ไม่ต้องถามนะครับ เกิดอะไรขึ้น ผมค้างครับ ค้างหนักมากๆเลย อู้ อู้ แล้วก็ผมไปดูข่าวมานะครับ ก็ เขาบอกว่าเสียงอุ๊ฟ เดี๋ยวเขาจะนำออกนะครับ และเปลี่ยนเป็นเสียงอุ๊ฟแบบใหม่แทนนะครับ ก็ ก็เศร้าอยู่นะ เพราะเราอยู่กับเสียงอุ๊ฟธรรมดามานานแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าห้าสิบซับเมื่อไหร่ เออผมคุยนอกเรื่องตลอดเลย ผมก็ไม่เข้าใจ อย่าลืมนะครับ ห้าสิบซับเมื่อไหร่ ผมจะทำ คิว แอนด์ เอ เพิ่มนะครับ ให้ทุกคนได้ดูกัน วันนี้เราผมก็ไม่รู้นะครับ จะทำคลิปอะไร ถ้าใครได้มาดูคลิปนี้ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือใครก็ตามนะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่า ผมจะทำคลิปอะไรดี แบบอะไรดี เกมอะไรดีนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ที่ไม่ได้ลงคลิปก็ ถ้าใครรู้ก็บางคนก็น่าจะปิดเทอมกันแล้วนะครับ ก็ ผมเล่นผมติดแบบ One Punch Man The Strongest นะครับ แบบนี้สนุกมากเลยนะครับ ผมชอบมากเลยครับ ไม่รู้ทำไมนะ แต่ผมชอบมากเลย ผมเล่นมาสามสี่ ผมเล่นมาสัปดาห์หนึ่งแล้ว สนุกมากเลยครับ ผมไม่ได้สปอนเซอร์ให้เขานะ เขาไม่ได้จ่าย ผมแค่อยากอวยนะครับ เพราะเกมนี้มันสนุกจริงๆนะ สนุกมากๆเลย เพราะอย่างนี้นะครับ ทำให้ ผมไม่มีคลิปมาลง ทำไมผู้หญิงคนนั้นไปไวจัง เขาโปรหรืออะไรเนาะ ถ้าเขาไม่โปรผมก็ไม่ว่านะ แต่เก่งเกินไปก็ไม่ใช่ แป๊บเดียวขึ้นไปแล้วผ่านไปสองนาที เขาคงไม่โปรหรอก ผมเคยเจอโปร บินขึ้นไป
ไม่ใช่เอาว่าเราเนี่ยที่รถมีเครื่องนึง
อืม โอ้ยโอ้ย โอ้ย ผมเกือบขึ้นได้แล้ว อีกนิดนึง โอ้ดีนะ คนเมื่อกี้เขาล่วงลงมา เป็นดวงของเราไปนะครับ ที่คนเมื่อกี้เขาล่วงลงมา อูฟ อูฟ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ก็ อย่าลืมเข้าไปกดดูคลิปเก่าๆผมด้วยนะครับ แล้วก็คนที่เพิ่งมาช่องนี้ก็น่าจะรู้นะว่า ผมมีคลิปเก่าอยู่แล้ว แล้วก็ เกมสมัยก่อนที่ผมชอบมากๆก็คือ เออ ก็ถ้าเป็น คนดูคนติดตาม คนเก่าๆก็จะรู้นะครับ ผมชอบเล่นเกมอะไร แต่ผมเฉลยเลยกันก็คือเกม เอ่อ Stand Up Light นะครับ ผมติดมากเลย แล้วก็ตอนนี้เขาโดนปิดตัว เขาถูก เขาได้ปิดตัวเกมไปแล้วนะครับ เพราะว่าแฮกเกอร์เยอะจัดๆนะครับ โอ้เราดวงดีนะเนี่ย แฮกเกอร์ปั๊ม ปั๊ม Stand เยอะจัดๆนะครับ ก็บางคนก็คงไม่เคยเล่นหรอก แต่ถ้าเป็น เออ ก็บางคนก็เคยเล่น บางคนก็ไม่เคยเล่นหรอกครับ อะไรแล้วแต่นะ ใครว่าสนุกก็สนุก ผมว่าสนุกมาก ชอบมากเลย ตกลงคลิปนี้เราจะมาคุยกันหรือมาปากัวเนี่ย ก็มาปากัวแหละ แต่เดี๋ยวผมน่าจะเงียบได้สักพักหนึ่งแหละ เพราะว่า ผมต้องใช้สมาธิแล้วครับ ไม่นะคูณสี่ ไม่นะ ไม่นะคูณสี่ ไม่ อุ้ย โอ้โห เป็นบุญต้น ที่สะสมมา โอ้ยผมดวงดีจริงๆเลย อ่ะ อ๋อเฉียดเฉียดเฉียด ตึ๊ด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  ตึ๊ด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 ผมเห็นโปรหรือเปล่า โอ้ไม่ใช่หรอกเนาะ โอ้โห โอ้หวาดเสียว หวาดเสียวเกียวซ่าสอง ไม่นะเวลาจะหมดแล้ว สิ่งที่พวกเราทำมา ดับสิ้นลงวันนี้แล้วครับ อ้าเสียใจจังเลย แต่ไม่เป็นไรนะครับ ผมไม่แคร์ครับ ไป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  ผมไม่แคร์ครับ ว้าว A B C D E F G ผมผมจะค้างนะครับ ถ้าผมหลุดก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ผมน่าจะค้างแหละ โอ้โอ้โอ้ ก็ค้างเยอะเกิน ตอนนี้ก็มีคนติดตาม สี่สิบเก้า แล้ว ขอให้ถึง ห้าสิบ ซับไวๆนะครับ แล้วผมจะทำ คิว แอนด์ เอ รอบที่สองนะ ก็ที่ทำ คิว แอนด์ เอ ทีหน่อยก็เพราะว่าเพื่อนผมขอมานะครับ ให้ทำ คิว แอนด์ เอ ตอน ห้าสิบ ซับหน่อย เขาจะมาถาม อะไรบางอย่าง หลายคนก็อาจจะงงใช่ไหมว่า เอ้า เป็นเพื่อนกันแล้วทำไมต้องมาถามกันอีกด้วย ก็คือเขาอยากถามกวนๆผมอะครับ ถามในคอมเมนต์อะ ผมรู้แหละว่าเขาจะถามอะไร เพราะเขาบอก ใครเคยดู คิว แอนด์ เอ ครั้งก่อนนะครับ ก็จะรู้นะครับ ว่ามีคนถามอะไร เอาจริงๆไหม ผมดีใจมากเลยนะ ที่มีคน ดู ถาม คิว แอนด์ เอ ผม ไปดู ดู ดูให้ถาม คิว แอนด์ เอ ผมอะ หกสิบกว่าคน ผมดีใจมากเลยครับ คือ ผมดีใจมากๆ ก็ขอให้ทุกคลิป มีคนดู สามสิบขึ้นทุกคนนะครับ โอ๊ย โอ้ ถ้าผมขึ้นข้างบนไม่ได้นะ จะเซ็งมาก เพราะด่านนี้มันง่ายมาก แล้วผมก็ขึ้นไม่ได้เลย อุ๊ย ไม่นะแจ้งเตือนเอ้ย แจ้งเตือน มาทำอะไรนี่อ่ะ ตึ๊ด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  ฟังเพลงชิวๆ อืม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  มันเป็นบั๊กหรือมันเป็นมุมที่ผมไต่ไม่ได้ ไม่เข้าใจเลย โอ้คนนั้นเขามีสปริงอะ ขนาดมีกาวิตี้คอยโอย โอ้ผ่านไปห้านาทีแล้ว ผมยังไม่ผ่านเลย ผมรู้สึกว่าเวลาในเกมนี้เดินเร็วแปลกๆนะ ผมว่านะ หรือมันไม่เร็วหรือผมคิดไปเอง น่าจะใช่นะ จึ๊บ อืออือล่วง เซ็งเป็ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอุ๊ย เอ้ยทำไมเนี่ย ผมไม่เข้าใจเลยอะ ทำไมผมไม่ผ่านด่านนี้สักทีอะ โอ้ จบแล้ว อืม ถ้าผมยังขึ้นบันไดนะอีกสองรอบไม่ได้นะ ผมจะ ผมจะเลิกเล่นแบบนี้เลย ถาวรเลย แค่บันไดเนี้ยผมขึ้นไม่ได้ ดูดิ ขึ้นได้ไหมเออ อย่าล่วง โอ้โอ้เสียว เสียว ขึ้น ไม่เอานะเกรงใจ ไม่เอานะเกรงใจ เอ้ย เอ้ย เอาเว้ย เอาเว้ย อืม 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 อย่าล่วงนะ อย่าล่วง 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 โอ้ย อะไรเนี่ยกระโดดลอดช่อง ตืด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  เอาดีดนิ้วไม่ดังอ่ะโอ้ย จบแล้ว หมดอารมณ์เล่นแล้ว มันเล่นยากมากเลยทุกคน ผมว่านะ อุ๊ย ผมได้แต้มเพิ่มอ่ะ โอ้ขอโทษขอโทษครับ ผมซื้อ extra time ดีไหม extra time ฮุกเอ้ยผมเก็บไว้ซื้อฮุกดีกว่า อ่ะผมผม ผมผมเอาวี ก็ ใครอยากให้ผมเล่นแบบอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าทุกคนกดไลค์กันถึงสิบไลค์หรือ หรือนะ หรือคนดู เกินสามสิบครั้ง ผมจะทำคลิปแบบนี้เพิ่มแล้วมา แล้วมาเก็บแต้มกันให้ได้ฮุกกัน โอเคไหมครับสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายเจอกันใหม่ที่นูบเกม